จะซื้อไททันตอนเดียวอย่าลืมนึกถึงอ้อมิตซูตัวกลมนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ้อมิตซูตัวกลมอีกแล้วนะคะ วันนี้อ้ออยู่ที่จังหวัดเลยค่ะอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยค่ะ วันนี้อยู่ที่ถนนลอยฟ้าภูเก้าง่อมนะคะ เป็นถนนลอยฟ้าที่สวยมากๆมาดูกันก่อนดีกว่าค่ะ พามาดูบรรยากาศค่ะสำหรับลูกค้าที่อ่า ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ เอาบรรยากาศมาฝากค่ะ วันนี้นำรถไททันตอนเดียวมาส่งค่ะ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยมีที่รีวิวสวยๆแบบนี้เลยขออนุญาตเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะคะ นี่ค่ะ ได้ถอดแมสสูดอากาศกันเต็มที่เลยลูกค้าอยู่ที่จังหวัดเลยก็เลยต้องใช้ไททันโฟร์วิวนะคะ ลูกค้าใช้ ในพื้นที่ที่ประมาณแบบนี้แปลงไร่ในสวนแล้วก็มีพื้นที่ที่จะต้องขึ้นเขาแบบนี้นะคะ ก็เลยจำเป็นต้องใช้รถไททันโฟร์วิวคันนี้ค่ะนี่ค่ะนำมาส่งไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ ก็สามารถซื้อรถออนไลน์กับอ้อได้เลยค่ะ ขั้นตอนการซื้อก็ง่ายนิดเดียว แค่โอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทนะคะอ้อส่งไฟแนนซ์มาเซ็นถึงที่เลย แล้วก็นำรถมาส่งแบบนี้นะคะ มาดูกันค่ะวันนี้นำรถไททันตอนเดียวมาส่ง แต่งอะไรยังไงกันไปบ้างค่ะ วันนี้เน้นเอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ อ่าตัวเกียร์ธรรมดาค่ะ สีขาว รถเราจะมีให้เลือกสองสีนะคะ เป็นสีขาวกับสีบรอนซ์เงินค่ะ คันนี้จะเป็นสีขาวค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นกันชนหน้า เค ที ซี ค่ะ กรอบป้ายตัวนี้เอาใส่เป็นกรอบป้าย Ralliart ค่ะ โลโก้ไททันสปอร์ตแบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นยาง เอ ที ตัวนี้เป็นยาง ซูแม็ก ค่ะ จะเป็นยาง เอ ที คือลูกค้าสามารถใช้ลุยได้ แล้วก็ใช้แบบพื้นเรียบได้ค่ะ ตัวนี้เป็นดอกยางสวย แล้วก็ดูดูลงตัว ราคาย่อมเยาจับต้องได้นะคะ ตัวนี้อยู่ในโปรโมชั่นที่เราจัดแถมฟรีให้ โป่งล้อซุ้มล้อค่ะ ตัวนี้เป็นของไททันของแท้นะคะ ของ mitsubishi เลย ด้านข้างก็จะมีบันไดข้างแบบนี้ค่ะ เบ้ามือจับ กันสาดค่ะ แล้วก็ตัวนี้ฟิล์มเซรามิกค่ะ ทุกคันคัดสรรเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีให้ค่ะ ตัวนี้ฟิล์มเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันข้างนอกเข้มปี๋เลย ข้างในสว่างสบายตาค่ะ รับประกัน สิบ ปี ฟิล์มนำเข้าจากอเมริกาค่ะ คันนี้ดูภายในเดิมๆกันนิดนึงค่ะ ภายในเดิมๆหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเห็นว่า เอ อัปเกรด เยอะแยะไปหมดเลย และเดิมๆหน้าตามันเป็นแบบไหน เป็นแบบนี้เลยค่ะ พวงมาลัยสามก้านแบบนี้ค่ะ กุญแจแบบไขสตาร์ท แต่คันนี้ลูกค้าอัปเกรดเป็นกุญแจไฮโซนะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์หกสปีด แล้วก็จะมีตัวเกียร์โฟร์วีแบบนี้ค่ะ ภายในหน้าตาก็เป็นแบบนี้ค่ะ เบาะก็เป็นอ่าเบาะ พี วี ซี ที่มีรูระบายอากาศเรียบร้อยค่ะ ดูแลทำความสะอาดง่าย ด้านหลังค่ะ ตัวนี้กระบะไลเนอร์ค่ะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าใช้บรรทุกนะคะ จัดแหนบมาข้างละสองเส้นตัวนี้ใส่สำหรับลูกค้าจะไปขนอ่าพวกผลไม้ สับปะรด ข้าวโพดอะไรแบบนี้ค่ะ ในสวน ก็เลยขอเพิ่มแหนบมานิดนึงค่ะ ด้านหลังค่ะกันชนท้ายออฟโรดค่ะ ตัวนี้อ้อใส่ให้เป็นตัว Outlander ค่ะ พร้อมไฟสองป้ายทะเบียนแบบนี้ แล้วก็จะมีห่วงลากสีแดงแบบนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รถไททันพร้อมใช้งาน แต่งดูเรียบหรู แต่ว่าใช้งานได้จริงแน่นอนค่ะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อได้นะคะ สนใจโทรหาอ้อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์แปดหก ค่ะ สี่หนึ่งแปด หกสี่ห้าห้า วันอ่าแล้วต่อไป อ้อจะไปส่งที่ไหน แล้วก็เอาบรรยากาศที่ไหนมาให้ดูกันฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เอาภาพบรรยากาศการเดินทางระหว่างไปส่งรถลูกค้านะคะที่อำเภอนานาแห้วเนาะใช่ไหมจังหวัดเลยค่ะ เป็นรถคันข้างหน้าคันนี้นะคะไททันตอนเดียวตอนนี้เป็น ทางขึ้นเขา เป็นบรรยากาศระหว่างการเดินทางค่ะ อยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะคะ บริการส่งทั่วไทย ตอนนี้ลูกค้าขับนำไปนะคะ แล้วก็พาไปรีวิวที่ภูอะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจ <laughs> เดี๋ยวเก็บภาพมาฝากกันนะคะ
ภูเก้าอะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อก็อยู่ที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะคะ วันนี้นำรถไททันตอนเดียวมาส่งค่ะ ตอนนี้อ้ออยู่ที่อ่าภูเก้านี่ค่ะ เป็นถนนลอยฟ้าภูเก้าง่อมลูกค้าจะพามารีวิว ถนนสวยๆแบบนี้นะคะนำรถไททันตอนเดียว โฟร์วิว คันนี้มาส่งนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าใช้วิ่งในสวนในไร่ ใช้งานที่จังหวัดเลยนะคะ มารีวิวภาพบรรยากาศให้ดูกันค่ะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยพามา อ่า มาชมบรรยากาศการส่งมอบนะคะ โอ้ยไม่ใช่ <laughs> การรีวิวนะคะของเซลล์ลูกปัดกับอ้อตัวกลมนะคะ กว่าจะได้รูปสวยๆ <laughs> อ่าเบื้องหลังการทำงานของเรานะคะ แก๊งลูกหมูสามตัว
ทุกคนต้องลงต้องขึ้นมาถ่ายตรงนี้ให้ฉันน่ะ
อ่า แก๊งลูกหมูสามตัว อ่า
ความพยายามอยากจะได้รูปสวย
เอ้ย
ลงยังไงก่อน
เพื่อนเพื่อนแฟนเพจอยากให้พวกเราไปเที่ยวที่ไหนก็ อย่าลืมสะกิดมากันนะคะ พวกเราพร้อมมากๆเลย
คอยดูนะ เพื่อนถ่ายให้เราเราถ่ายให้เพื่อน
<laughs>
ทุกทีเลย
อ่ะเดี๋ยวทีนี้ลูกปัดก็ก็จะไปถ่ายมั่งทีนี้ ตัวกลมก็จะเป็นตากล้องอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่า รูปใครจะสวยกว่ากันนะคะ
จะขึ้นได้ไหมก่อน
<laughs> ใช้ความพยายามค่ะ
ลำบาก
โอเคค่ะ ไม่แกล้งเพื่อนอะพอแค่นี้อึ๊บ
ได้ขึ้นได้เว้ย ปัดแสงให้ด้วยนะ
เออ นี่นะคะ เราก็อยู่กันที่จังหวัดเลย
ดูรูปเป็นตัวอย่าง
นะคะ เอารถไททันโฟร์วิวคันนี้มาส่งให้ที่บ้านลูกค้าเลยค่ะ อยู่บนถนนลอยฟ้าภูเก้าง่อม
ดู เกรงใจลูกค้า
อ่ะเอาให้เต็มที่เลยค่ะ มันต้องได้รูปสวยกันสักรูปแหละ โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนเนาะเบื้องหลังนะคะ